อุ๊ยอุ๊ยอยู่กับอีกหนึ่งสาวเป็นไงโอ้โหหน้าตาดีที่สุดคนนี้
โอ้ยสวยสวย ใช่สาวโสด
ลิฟต์เฮ้ยแม่ขายของซะด้วย
<laughs>
อ่ะเป็นไงครับวันนี้ไปกับน้องผู้เตรียมตัวไปเล่นอีกหนึ่งปีที่อเมริกา
ใช่ก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าก็มีเพื่อนเดินทางด้วยก็รู้สึกอุ่นใจหน่อยค่ะ แล้วก็ไปถึงที่นู่นก็ได้พูดคุยกับเขาแล้วก็มีการเตรียมพร้อมไปถึงก็น่าจะซ้อมเลย
ครับ
แล้วก็แข่งเลยค่ะ
อ่ะ โอ้โหเหนื่อยไหมถ้าถามจริงเพราะว่าไม่ได้พักเลยเราเห็นมาตลอดทีมชาติก็เล่นอ่ะถ้วยก็เพิ่งเล่น
ก็มีรู้สึกเหนื่อยบ้างแต่ว่ามันก็มีช่วงพักของเราอยู่ด้วยค่ะก็แต่พอไปอันนี้คือเราต้องเหมือนเตรียมร่างกายเหมือนกันเหมือนตอนอยู่ทีมชาติ
ครับ
เพราะว่าเราต้องไปเจอกับผู้เล่นตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ก็อ่อมไม่ได้
ไม่แต่ว่าจริงๆต้องบอกว่า ผู้ทำแป้นเองเนี่ยโอ้โหสถิติการอ่านบอลอันนี้มีเทคนิคไหมเพราะว่าพี่ดูตั้งแต่หลายๆรายการอะเรามักจะดักได้ถูกเสมอเลย
แท็กติกเหรอ
มีไหมแบบเทคนิคส่วนตัวอะไรเงี้ยเพราะว่าเอ้ยจริงๆพี่ดูแล้วหลายหลายครั้งมากที่เราแบบยืนดีมาก
เราคืออันนี้คือมันมีหลายองค์ประกอบมากกว่า แต่ว่าด้วยถ้าเป็นถ้าเราแนะนำเราจะมีการมี
ครับ
sense บอลแล้วก็
อืม
การฝึกอ่านบอล
ครับ
ให้เร็วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่า
การเคลื่อนที่ให้ไวอย่างเงี้ยแต่บางคนก็บางทีอะลูกอะมันอยู่เหนือระบบในการ control บางทีอะคือเราไม่สามารถ control ได้แต่อันไหนที่เป็นลายหลักอะไรอย่างเงี้ยแล้วอันเนี้ยคือเราต้องทำให้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมส่วนตัวปีนี้ตั้งเป้าไว้ขนาดไหนกับสโมสร
อุ๊ยก็อยากจะได้แชมป์นะคะ ปีที่แล้วก็หวังว่า
อืม
จะได้แชมป์เพราะว่าทีมคือเป็นที่หนึ่งมาตลอดแต่ว่าเราก็ไปผิดพลาดตรงที่ตัดเชือกอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกแอบเสียดายเหมือนกันปีนี้ก็หวังใหม่ค่ะคิดว่าอยากจะ
ใช่ อืม ครับ
เข้าชิง
เขาชิง
เข้าชิงค่ะ
อ้าวแล้วเอาจริงๆเนี่ยโอ้โหพูดถึงการใช้ชีวิตที่อเมริกาหน่อยเป็นไงบ้างปีที่แล้วเราไปใช้มาปรับมาแล้วปีนี้กลับมาอีกหนึ่งปี
ปีที่แล้วคือยังไม่ค่อยได้ออกไปไหนแบบน้อยมาก
ปีนี้จะหนีเที่ยว
ไม่คือปีที่แล้วคือเราปรับตัวหลายอย่างแล้วก็ค่อนข้างแบบ
ครับ
ตอนไปก็คือปรับตัวเรื่องร่างกายด้วยเรื่องหลายๆอย่างแล้วทีนี้คือเหมือน
อืม
เรื่องภาษาคือเราก็ค่อนข้าง ไม่ค่อยอาจจะยากใช่อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ไปเรียนรู้อะไรแต่ปีเนี้ยคิดว่า
อาจจะใหม่ๆนิดนึงอาจจะให้ใหม่ๆดีกว่า
น่าจะง่ายมากขึ้น
ต้องดูหนังฮอลลีวูดมากขึ้นนะ
ก็ดู
<laughs>
แต่คือเราก็ไม่คิดว่า โอเคแหละทุกคนก็บอกว่า พยายามอ่านพยายามดูอะไรเงี้ยแต่เราก็คิดว่าเราไม่ได้ไปโอกาสต่างประเทศแล้วอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมตอนนั้น
ครับ ไม่ปีนี้ต้องมาแล้วปีนี้ต้องมาแล้ว
พี่ต้องมาแต่ว่าเพื่อนในทีมก็สอนนะคะเพื่อนที่สนิทไอเทียเขาพยายามสอนเราว่า
อ่าดีดีดี
แบบสอนนะคะคือเขาน่ารักมากเพราะว่าเขาเป็น roommate เราเขาพยายามสอนเรา
ครับ เอาดีแล้ว เห็นไหมเห็นไหม การไปอยู่เมืองนอกต้องมีเพื่อนในการปรับตัวนะจ๊ะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
อ่ะจริงๆอยากไปเชียร์น้องนะน้องบอกให้ไล่ไปทำวีซ่าหลายรอบแล้ว
ใช่ แล้วไปทำวีซ่าสองสามรอบแล้ว
แต่ปีนี้ต้องทำแล้วไม่งั้นปีหน้าวีซ่าเขาขึ้นราคา
เออปีหน้า เผื่อหนูอาจไม่รู้ไปไหนน่ะ <laughs>
เอออ่ะแล้วฝากอะไรถึงแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยหน่อยเชื่อว่าอ่ะเราก็ ไม่แน่ใจเนาะว่าซีเกมจะมาไม่มาผมบอกงี้ก่อนแล้วกัน
ค่ะ ใช่ก็ไม่รู้ค่ะแต่ว่า ก็อยากให้ติดตามเชียร์พวกเรานะคะตอนนี้ก็ทุกคนก็แยกย้ายกันไปลีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาช่วงซีเกมกันหรือเปล่าไม่รู้ว่ายังไงอะไรก็เป็นติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราส่วนที่อเมริกาก็อาจจะทำโซนเช้าหน่อยก็ใครที่ตื่นก็
มีถ่ายนะจ๊ะ
ก็มาร์กหน้ารอไว้เลยจ้ะ
นี่อย่าลืมเชียร์น้องแป้นด้วยนะจ๊ะ
<laughs> เชียร์ด้วยนะ